โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สวัสดีนะจ๊ะโอ้ยมือ่อไปไล่มองแค่พี่น้องไข่ก็ไดปรี๊ปปีปเมื่มนอนีไปไล่มองขอบบ้ามันได้อยู่แล้วกันเลยขอบบ้าได้อยู่แล้วไง สวัสดีนะครับใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีครับจะไปไหนครับอ๋อจะไปรานตะวันทองค่ะอ๋อที่ของผู้ใหญ่บ้านเนาะใช่ครับดูทุ่วันขอเพื่อนอะไรครับแป๊บนึ่งก็เพียงพองล้วเผือสต่างกล่องก่อน ช่วงนี้แต่งตัวไล่ดอกพรามมันสิสงการเดี๋ยวไงก็เลยต้อนรับเทศกาลไล่ดอกไล่หยังเจมส์ซีมิฮาร์ดมาให้คือได้ใส่เสื้อไล่แทบนะ <S <S <ๆ>เขาได้สงการแล้วจาหนูแมททิวลูกคุงไปอยู่ใส่มาปปกรณ์โรยเตาต่ำปุ้งไงมะนี่ ปีนขับหนึ่งเมษายนโอ้อยันรยาานอกอสิตำตัระกานรถดกระได้ครับระบมีบบระบงระเบียบในหัวใจให้เปิดจริงหนึ่งเมษาจา้าพร้อมแลนระบบพร้อมเปิดจริงแล้วความเปิดจริงว่ามีเทกโตแล้วตื่นเต้นจังตื่นเต้นจังม,มีเลขโตแล้วเอาอัลราสติ๊กเกอร์แบบสีดี ทีกเกร์ตรวจล้านพี่น้องตรวจล้านตรวจล้านนะครับโตเรามีหมายเลขหมดทุกตัวละซื้อขวางเข่าล้านพี่น้องเอ้ยหนุ่มน้อยร้อยอาชีพตอนตอนทดลองเปิดมันพันมีเลขตัวมันไม่มีเลขตัวทีนี้ก็เลยสั่งทําเลขตัวสร้างเหตุเลขตัวพี่น้อง เลขโตแต่ละโตไหมใครอยากจองตัวน่ะใครอยากจองตัวนที่หนึ่งเมษาก็ทักเพจฟินขับเด้อทักเพียนฟินขับพี่น้อง สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่ฟินคลับนะครับเรามาตรวจร้านกันอันนี้คือหน้าร้านฟินคลับวันอนากาศเย็นดีดีพาไปในร้านในวันที่เตรียมตัวเปิดวันที่หนึ่งเมษานยนอีกหนึ่งรอบนะครับโอ้ยมีทางม,มีสัญญาณเตือนทางพื้นต่างระดับด้วยรับประกันว่าไม่ไม่หมัวแตก ต่างระดับพี่น้องใช้หรือเปล่าท่านายเบนรหลังโอ้ทำไมอยู่ดีสันบอกไอสวัสดีฮารผู้จัดการหลานว้าววันนี้ชิวจังชิววันนี้นัดใครมามไหมนี่เข้ามาแ้วเขากลับมาแล้วว้อาอ้าวเหรอกี่คนวันนี้เราได้เพิ่มที่ได้เพิ่มเมื่อวานหรอเมือม่อวานาน<ม><ม>ี่แต่งานดีๆ กลับแล้วราบอกเขาจะมาเขาจะมาอีกไหมใช่ไหมหมายว่ามาจริงไหมตอนที่หนึ่งเรื่องเขาเรือเขาอยู่ยาวเรื่องยังพรุ่งนี้มานคุยเงินพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้นักแฟนมืยทุกคนสูงร้อยแปดสิบไหมหรอเรียบร็จแล้วรูปที่รูปที่ว่าเราไฟนอลว่าเราจะเอาใครอะ่ะมันมันจะทําออกมาได้ไหมหมายว่ารูปรวมรวมอันเก่าไหมฮ<ๆ>ะ ใชนมาพรุ่งนี้ก็ได้เออพรุ่งนี้ได้เพราะมันบางเลยกู้กิบครับเปากูกิบไหนไม่เข้าอะไรเงี้ยคนสมัครเยอะจะอันนี้ของวานเราเนี่หรอไม่ของวานมีอายุไม่ถึงเด้หรออายุไม่ถึงมาต่อมาสมัครเด้อพี่น้องเอ้ยมีน้องเดินทางมาไกลมากจากไหน น้องกระเด็นเซลฟี่แล้วมาสมบัติมาไหนสมบัตอะไรเออรอไหมรอมากน้องการดีมากน้องแบบว่าอายุหล่ะน้องอายุไม่ถึงโอ้ยพี่น้องกับยังยังไม่ยี่สิบปีเต็มเลยนะมีรูปไหมมีรูปน้องไหมเอาเสื้อใดเถอะ เงินเดียวที่ต้องการน้นองเรือก็มีนะคอนแกนเี้ยงสก้า มีคนเรียน่ทหมที่อายอยู่ไม่ถึงใช่ไหมสองสามอันที่งอ่ยคืออะไรอันนั้นน่าจะคือคนที่ผ่านรึเปล่าใจบอกที่มัดไว้ยังไงนะพี่น้องมีอายุบ่งหอดตอนดิอายุไม่ถึงไม่รับนะจ๊าอันนี้คือที่ผ่านคืองคืเสิร์ฟเสิร์ฟใช่อันนี้เสิร์ฟเสิร์ฟหล่อมากโอ้ พี่น้องอายุ29ปี26ปีตัวมีอายุกับมีเด็กเอสไอแต่คนหลอ่อเยอะมากนะพี่น้องมู่อานนี่น่ะคือวันที่1เมษายนมู่เจ้าจองตัวด้วยตัวตัวบี เอาที่นางรื้อเสื้อในชิ้นหนอเอาสูงขึ้นว่าขึ้นหงสแล้วก็ไปเป็นเสือบขึ้นรอแท้ร้อยเจ็ดสิบแปดสูงร้อจ็สิบแปดอายุยี่ห้าผ่านนายเกิดโลกเกิดโชคยิบสองปียิบสามปีผ่านวิ่แหม วันเมนียนอันนี้นางไม่เคยโมใช่ไหมไม่เคยไม่น่านะคือไม่น่าไม่น่านางไม่เคยก็เลยคิดว่าเลยจะเสิร์ฟไปก่อนสัดูดูงานไปก่อนนะว่าเขาทำไงเนาะยี่สิบเอ็ดผ่านคุนจะโสดทอนอ๋อคนที่ว่านี่หรอใช่ไหมเป็นอันนี้เขารู้แล้วเขาผ่านใช่ไหม อเล็กซานเดอร์อ๋อในปุ๊บใชยี่ตเองเหรอใช่เพาน้องหน้าตาดีมากอะดีมากทำอกไรกูฝรั่งเศสอเล็กซ์ต้องเป็นคนอยู่เดียวหรอใช่น้องเคยที่ภูเก็ตเอาที่ว่าบินมาจากพิพุกินะหรอแล้วน้องก็กลับเลยใช่ไหมกลับภูเก็ตต่อแล้วแล้วมาอะไรอีกอ่ะไม่ทำน้องกล่องไฟคืออะไร

สีว่าสีสีอย่างงี้เหมือนสีข้างล่างน่ะแต่ว่าเข้ามาติดวันเนี้ยเอ้าใครสั่งมาสีว่าเหมือนโรงแรมใช่ไหมครับก็ลองดูก่อนเแล้วมันได้อยู่มันมเป็นยสยีขา้างหลังสีเขียวหรอใช่ครับก็ลองดูมันติดแล้วแต่ว่าสว่างไงเนาะแอบสว่างเลยน,นะสว่างตอนไลท์ดาว อันนี้เด็ดเด่นเลยใช่ไหมนี่โซนนั้นสว่างเลยโต๊ะนั้นวางได้แล้วน่สางออกมารอเออมันก็เป็นว้าวแ้เนี่ยมันดอกไฟเราอีกนี่ได้ไหมล่ะเรื่อมันสว่างเรื่อมาตะการเขาต้องสว่างแบบนี้หรอ เด็กเสริแล้วเเพิ่มกี่คนเนี่ยเด็กเสิรอ,อันนี้คือม,มอไม,ไ,มไม่ได้ผ่านเราเพราะไม่เห็นว่าเขว่าผ่านอะไรอันนั้นคือผ่านผ่านแค่ได้แค่ไหนได้แค่สคนคนหนึด่ด็กเสิอตอนนี้มีกี่คนนี่เสรเพิ่มอีกสามหรอเพอิ่มอีกสาได้แค่สิบสามจได้เพิ่มอีกหนึ่งสองแต่ว่าที่มาสัมภาษณ์อีกมีสี่คนครับแต่ว่านงไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคือไม่ผ่านบอก แล้วเราของเราของเราครบยังหมดนี่ไอของอะไรต่างๆเราครบหมดแล้วใช่ไหมของก็เหลือที่<อ>ต้องซื้อซื้อเพิ่มก็เหลือกูนี่ะอะไรอยู่แซวนะซักไปแล้วเหลือแค่ข้อสตอ์ตอบแค่เติมของคอสตอ์ตอบดิ๊กเสือบเพื่ออยากเป็นดิ๊กเดือบมาด้วยพี่น้องเด,ด้อดิคเสือร่างอ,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 นนอย่างรอคนไหนคนอายุเท่าไหร่นี่ที่ว่ารลอดยี่สิบหกปีดีป่ะที่จะบุญนีป่ะ ก็ว่านั่งเสือต่ตเล่ฉันวราหน้าหน้ามาสมัครโค้ดตอนแรกเขามาสมัครโค้ดนั่นแหละแต่ว่าเขาประสบการณ์ยังน้อยอยู่ก็เลยว่าท่านั้นก็ลองเสือก่อนเสือกก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าอ่อมหรือเสือกเขาได้ดื่มอยู่ด้วยกับพระตีเป็นเงินก็ยืนคนพี่อืมแล้วน้องคนนั้นล่ะคิดแบบอย่างน้องเขาเรียกว่าไม่ได้คุยใช่ไหมเออที่ตึมตึมเอาเอาเอาออกเอง เชิญเหรอ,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 อเพราะว่าเชิญเพราะว่าตีกันตีกันนอกเวลางานแต่หน้าหลานเยหน้าหานาาอยากไปแม่บ้านจังคนนะ อันนี้อะไรนี่ยตอนอันนี้จะส่งใครไปสี่ทมรอบน้องไปอันนี้เขาส่งมาให้เหรออันนี้ใครส่งมามี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่มันไป มาเารใช่ไหมมันมาทำนครับแต่ขาลางมีเลยสอข้ีอย่างเออาจกแมแ่นเมนกรแ้สีเงินบอรับระ่าขับบนบยืนเราเสียเนี้ยมาขวัตับหลดเร่อะไรเนียหนึ่งเมษา,รมารหรอ งาได้รับปัญญาตตอบปัญญาติง์สารรายการจำนวน25แห่งเอ๋อเราส่งคนไปทั้งนั้นไม่มีอะไรอของเราก็หมดแล้วพี่หน่องถ้าเป็นบรรยากาศบรรยากาศร้นานที่เราปิดปิดเอาดือเอาดืรอใครสั่งอะไรคะกะหลัด เทกระาดเหรอร้านนี้เหรอสั่งอย่างจาสั่งอะไรเปนะน่าจะผิดผิดละฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าร้านไหนในนั้นอ่ะบอาฟินขับเหรอเสสก็มีกแค่นี้นะเรา ลองโทรดูพี่ว<อ>่าใคร,รโอ้หิวเขา่ามันอยู่เขาบนมืออยู่มือแลงอยังรองมือเ่ล่าล้อ,ลลองรอง้อ,องต่างหากใจใครคิดต่าหาก้มวมีคชด สถิตสถอกหนักเอาเทกไขรซีเจเครื่องดื่มที่หนึ่งเราพอไหมเราวันที่หนึ่งเราสั่งเพื่ออะไรไหมนี่ม,นมันหายไปหลายบอ พี่นอ้องฝากกด้วันที่หนึ่งเมษาขอจะร่วงไรคนละถ้าไมาแพ้พลตไนท์คนจะซื้อฝากหนึ่งเมษาด้วยนะครับทุกคนป้าต้องหาเวลาเพื่ออนเกลีย์แล้วรับสอบพนักง,งานตอนนี้ใครอยากสมัครอะไรสมัครมาที่อินบ็อกซ์เลยนะครับไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาเพราะคอมเมนต์เข้ามาก็ไม่เห็นเดอ in เ้ออินบ็อกซ์เพจยดลาขมาเลยอยากสมัคร,รแผนไหนอยากอยู่แผนไหนหรือว่าต้องการทำงานแผนไหนถ้าเพื่อนรับเพื่อนกระสีตอบรับครับพี่น้องแต่ว่าอันดับแรกคือ ทักเพจฟินขับก่อนนะครับปพยบาบาลต้นสัมสาศงสวยตัดหนะน้าหัวซันจ้าบอตัดจ้าระวังเด้อกินของก็ได้สั่งบะรด้กินกลางวันเป็นร้านอาหารก็เคยเป็นผับดีนะสันเอาก่อนขึ้นมันหลอดเ่อนพี่น้องเพื่อการร้านตูริเย่แล้วเดี๋ยวร้านผ่านพ้นมปเขาก็ทําให้หลอกบอสต้องมีแผลแผลแหนกบุคลากรแบบมาตรฐานเลยนะวซัน ก็่าตฐานเราทุกอย่างเราตามกฎหมายหมดเลยการเข้าการออกต้องจองตัวไหมไม่ต้องจองก็ได้ถ้าไม่ใช่ตัวบีมารวดวันที่หนึ่งมาเลยแต่ว่าจองก็ได้ขั้นตอนการจองอะไรบ้างคะจองสะดกวกทับเพจหรือว่าลน์ออฟฟิเชียลได้เลยครับแนะนําเป็นลักออฟฟิเชียลจะดีกว่าจองตัวได้ปล่อยตัวหลังสี่ทุ่มใช่ไหมใช่ซัมซ็อจองสามารถหลังสี่ทุ่มับซัมซ็อจองหัือ่ก็ต้องมาหาหมกไหมนะเราอืม ต่วันที่หนึ่งเรารประกาศทีมไปยังรป,ประกาศยังวะยังไม่มได้ประกาศเลยหรอใช่เดี๋ยวประกาศให้ทีมสงการเนาะว,ว,ว,วันที่หนึ่งใครจะมา <c oughs> นะครับวันที่หนึ่งใครจะมาฟินครับทีมสงการทุกคนจะต้องเป็นสงการที่แรกเลยลนี่ไลฟ์ดีเป็นที่แรกเลยใชเย่เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดสิมาวันที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเจดผู้เตอร์ให้ ทีมสงการนะครับแต่ว่า,วา,วา,วารถจะแห่พ่งนี้วันแรกรถจะแห่มือื่นทีมสงการแล้วกับพี่น้องก,ก็ใช้ช่วยไาเลยเพราะทีนึงนน่กับน้องโหดกับบอกเลยว่ามาเพิ่มเยอะมากแล้วก็มีทัวร์รอบอสบิ๊กไปดูบ้านที่อโศกทังหรือยังคะยังไม่ได้ไปครับเดี๋ยวบุมพี่ว่ลา้ไปใส่เรื่วันนี้โชคดีที่งานเลื่อนแล้วก็มีโอกาสได้ ไปดูนั่นนี่นู่นไปเช็คต่างๆเอ่ยสวัสดีครับไปดื่มไปเดนได้บอจ้าได้มาๆามาผมไปสมัครด้วยไหยครับเมียผมเข้าไปปี